มันเป็นยาฆ่าเชื้อด้วยอันเนี้ย แทนแอลกอฮอล์ได้ค่ะ
โอเคยัน
เอามาให้
ตัวเขาให้มา3ตัว
ภูมิปัญญาชาวบ้านหมู่ 6
ปรับโอโซนไว้แล้วคนป่วยมาอยู่
ป้าครับหั่นมะกรูดนี่ทำอะไรครับ
ทำสมุนไพรค่ะ
แล้วเอาใส่ขวดพลาสติกทำอะไรครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้คืนหนึ่ง แล้วจะไป รักษาฉีดเป็นสเปรย์กันยุงสูดดมได้ประโยชน์ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ครับผม
ก็เขายังรอที่ทาง สาธารณสุข เขาสาธารณสุขกำลัง คัดกรองเข้าอยู่ เราพร้อมอยู่ตลอดช่วงนี้เราพร้อม ที่เขาจะมาฝากอยู่ก็มีแต่ว่ามันต้องคัดกรองเข้ามาก่อน มาทางอำเภอกับทางสาธารณสุข หรือทางผอ.สบต.ของตำบลเนี่ยก็ยังคัดอยู่ คัดที่จะเข้ามา ก็ภายในอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นี้ก็จะน่าจะเข้านะ
ครับ
พอรอห้องน้ำ คือรอห้องน้ำเจ้าหน้าที่เสร็จก็เข้าได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างครบเหลือห้องน้ำเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
ใช่
นะฮะจำนวนทั้งหมดรับได้สุทธิเลย
ก็16 เตียง
ใน16 เตียงนี้มี ถังออกซิเจน
ถังออกซิเจนก็มีแล้วแต่ขาดสายเท่านั้นนะว่าเรายังไม่ได้ไปซื้อสายออกซิเจนยังไม่ได้ ส่วนว่าที่ว่าถังแดงมั่งถุงแดงมั่งเขาถุงสายทางสาธารณสุขก็ต้องเอามาเองครับ ไม่รู้ว่ามีข่าวโควิดแล้วทางหน่วย นายอำเภอท่านก็มา ขอติดต่อว่าขอใช้สถานที่ได้ไหม เราก็เห็นความเดือดร้อนของประชาชน เราก็มีอยู่ที่โคกหนองนาของเรา เราลองมาดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ก็มาว่าเราจะทำแบบธรรมชาติพอดีว่าจะทำธรรมชาติ เมื่อให้เข้ามาอยู่แล้ว ก็ต้องอาศัยธรรมชาติบำบัดรักษาก่อนในเบื้องต้น ว่า โดยทางนายอำเภอก็ให้ หน่วยของการปกครองของท่านคือกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนมาช่วยกัน ก็อาศัยแรงเหล่านั้นคือ มาปรับปรุงสถานที่ต่างๆอาคารที่มันโล่ง ก็ทำให้อาคารที่มันมีที่มุงที่บังเพื่อกันแดดกันลมต่างๆที่จะเข้ามา ก็ด้วยอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนที่มีจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นทหารก็ขอกำลังมาช่วยกัน ทุกหน่วยก็ให้ความช่วยเหลือ จนมาเป็นรูปร่าง ช่วงในเวลายังไม่ถึงเดือน ความเรียบร้อยก็เกิดขึ้น ก็ถือว่าเราก็อาศัยสมุนไพรในวัดเนี่ยนะ สมุนไพรตามชาวบ้านบ้างในวัดที่เราปลูกไว้ในโคกหนองนา ก็ได้เอาสมุนไพรนั้นไปให้แจกจ่ายในเขตอำเภอหนองแซงทุกตำบลที่มาขอเราก็แจกจ่ายไปทุกวัน ตอนเช้าก็แจกตอนเย็นแล้วก็แจกไปทุกวัน ก็ได้อาศัยความร่วมมือของกลุ่มแม่บ้าน ในเขตอำเภอเนี่ยมาร่วมกัน ทำสมุนไพร ทั้งสูดดมทั้ง รับประทานน้ำเนี่ยดื่มน้ำเข้าไป พออาศัยตรงนี้เองผู้ป่วยต่างๆก็ดีขึ้น หายใจโล่งขึ้นในเบื้องต้น ก็ถือว่า มันทำให้เราสบายใจขึ้น ขอเจริญพร
ใช้กลิ่นมะกรูด
ที่เรา
ช่วยให้
ทำต่างๆคือไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นคือเราใช้บอกบุญ ว่าเราก็ไปทั้งก็เราก็ไป เอาของจาก ที่ร้านค้ามาก่อน เมื่อเอาของจากร้านค้ามาก่อนแต่ปุ๊บเนี่ย ปัจจัยที่เรายังค้างเขาอยู่ก็มีก็ยังไม่ได้เช็คว่าเรา ค้างอยู่เท่าไหร่พอเราเห็นเราต้องถามฝ่ายบัญชีว่ายังค้างอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ค้างบัญชีเหล่านั้น ขอเชิญชวน ใครจะมาร่วมบริจาคเพื่อวัสดุอุปกรณ์ในการ ก่อสร้างอาคารต่างๆที่เราได้ทำไปแล้ว มันจะขาดอยู่บ้าง หรือใครมีสมุนไพร สิ่งต่างๆเหล่านั้นเราก็เอามา ไม่ว่าจะเป็น ไพรบ้างกระชายบ้าง มะกรูดบ้างอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับการทำ เราก็ช่วยกันเอามา คนละเล็กคนละน้อยมากขึ้นมันก็ทำได้ยาวนานขึ้น ก็ได้แจกจ่ายได้ทั่วถึง ในเบื้องต้นเหล่านั้น
ส่วนเครื่องครัวล่ะครับ
เครื่องครัว มันก็เอาของในวัดใช้อยู่ เอาของในวัดใช้ถ้าเราจะเอามาเพิ่มก็ได้ใครเครื่องครัว จะใช้ตอนนี้ใช้เตาถ่านเป็นหลัก ถ้าใครจะบริจาค เตาแก๊สบ้างอะไรบ้างก็เชิญได้ คนป่วยรดน้ำต้นไม้ให้เนี่ย